วันนี้ผมจะมาลองตรวจโควิดด้วยตัวเองดูนะผมไม่น่าใช่ไหมทุกคน เสียวทุกคน
ไอ้หวังตายแน่ ตายแน่ไอ้หวัง
ทุกคน สวัสดีครับผมผมชื่อแม็กนะครับอยู่ช่อง Max Dechochai ผมวันนี้ผมจะมาลองตรวจโควิดด้วยตัวเองดูนะผมด้วยอันนี้นี่ ที่แยงจมูกไม่เคยแยง <laughs> เป็นครั้งแรกที่ผมแยงจมูกไม่รู้ว่าจะติดหรือไม่ติดต้องมาลองดูกันแกะกล่องกันเลยดีกว่าทุกคนเราแกะกล่องกันนี่ก็มีถุงนี่ที่แยงจมูกไม้ หนึ่งอัน หลอดนั่นหนึ่งอันที่ตรวจอ่ะอันนี้คู่มือแล้วก็มีอันนี้น้ำยา ใช่ไหมมันจะมีน้ำยาอยู่ข้างล่าง น้ำยา เออเดี๋ยวเรามาตรวจกันดีกว่าทุกคนมา เสียวไม่เคยตรวจเสียวเสียว โอเคมาทุกคนมาพร้อมกันเลยดีกว่าเสียวทุกคนเสียวเดี๋ยวเราแกะกันเลย
พาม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 
โอ้ย ตอนนี้เราโทรคุยคิวอยู่ด้วยนะเนี่ยแย่งเลยเหรอ ไม่น่าใช่ไหมทุกคนเสียวทุกคน เดี๋ยวอ่ะ
อย่าเสียวอย่าเสียวมันแป๊บเดียวมันแป๊บเดียว
โอเคโอเคแป๊บเดียวก็แป๊บเดียวเอามามา น้ำตาแตกทุกคน
สารแก้ขำไม่ได้กับตา
อีกข้างหนึ่งข้างหนึ่งนวล
แย่เข้าไปให้มันลึกๆหน่อย
เนี่ยลึกแล้วโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้
มันไม่เจ็บอย่างที่คิด ไอ้หวังตายแน่ ตายแน่ไอ้หวัง
ทุกคน น้ำตาแตก โอ้
น้ำตาไหลเลยเหรอ
ร้องไห้ทุกคน ได้แล้วก็ใส่อันนี้ใช่ไหม
ใช่ไม่ใส่น้ำยาใช่ปะ
เออนี่อ่ะ อืมทุกคน น้ำตาแตกทุกคน นี่อ่ะใส่ไปแล้ว แล้วก็บีบนะทุกคนนะแล้วก็ดึงออกมาปุ๊บนี่แล้วเราก็ปิดฝาทุกคน เขย่าไหม
เขย่า ทั้งชา
เกินห้าครั้งละ นี่ทุกคนนะมันจะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยเห็นป่ะ หน้าตาอย่างเงี้ย อ่า แล้วเราก็มาหยอดตรงในรูเนี้ย รูข้างทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าทีนะทุกคนนะมันมีหลังกล่องบอกอยู่สิบห้าที หยอดกี่หยด
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวเขาอ่านคู่มือหน่อยนิดนึง
หยดให้มันท่วมกระดาษหยดให้มันท่วมกระดาษ
สองหยด
สองหยดเหรอ
อืมสองหยดทุกคนหนึ่งสองแล้วมารอสิบห้าทีกันทุกคนหยอดแล้วสองหยด หลังจากที่เราหยอดไปแล้วปุ๊บแล้วเราก็มารอสิบห้าทีเดี๋ยวเรามาดูผลกันว่าเป็นหรือไม่เป็นทุกคนรอสิบห้าทีทุกคนไป ได้เวลาครบสิบห้าทีแล้วทุกคนเรามาดูผลกัน <laughs> ความรู้สึก ที่แยงไปมันก็มีแสบๆอยู่แสบๆจมูกอยู่แล้วก็นั่นแหละคัดจมูกน้ำตาไหลเลย เดี๋ยวทุกคนพร้อมดูยังผลตรวจผมรู้แล้วผมรู้แล้ว <laughs> มาเราไปดูกันดีกว่ามาทุกคนมาทุกคนพร้อมยัง หนึ่งสองสาม
Surprise, motherfucker.
นี่ ขึ้นขีดเดียวทุกคนตัว C นะ ถ้าขึ้นสองขีดก็ท้องใช่ไหมถ้าขึ้นสองขีดอะ ขีดอะใช่ไหมคิว
เปล่าของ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  ของเพื่อนติดโควิดของเพื่อนติดโควิด
อะไรทุกคน
แต่ถ้าเป็นตัวจีตัวเดียวไม่ติด
นี่ อะไรนะ
แต่ถ้าเป็นตัวจีตัวเดียวไม่ติดผลเป็นลบ
อ๋อแล้วถ้าขึ้นสองขีดอ่ะ
ไม่ใช่ ฮะ
แล้วถ้าขึ้นสองขีดอ่ะ
สองขีดก็เป็นคนเป็นติดโควิดติดโควิด
เอ้าไม่เอาไม่ใช่ท้องเหรอ
ไม่ใช่
โอเคโอเค
มันอันเดียวกันแต่มันไม่ใช่
ฝากปิดคลิปหน่อย
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ทุกคนตอนนี้ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนี่ให้คิววีคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขึ้นตัว C ก็อืมตามนั้นเนี่ยไม่ติดตามนั้นแหละแค่นี้แหละทุกคนเรามาทำคลิปให้ดูเฉยๆว่าติดหรือไม่ติดก็อยากทดลองเหมือนกัน ว่ามันเป็นไงการแทงจมูก <laughs> รู้แล้วรู้แล้วการแทงจมูกมันก็จะมันก็จะแสบๆจมูกหน่อยพองจมูกพองจมูกหน่อยเอาละทุกคนไปละ ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายทุกคน